สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กวางมีวิธีทำขนมถ้วยใบเตยแบบน่ารักน่ารัก หอมหวานมันเค็มอร่อยอร่อยเลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย อืม น่ากิน โดยจะเอาใบเตยหั่นชิ้นใส่โถปั่นไว้ ตามด้วยน้ำสะอาด และจะปั่นให้ละเอียดเลย ได้แล้วเอาเทกรองผ่านกระชอนจะได้แบบนี้เลยค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนดอกไม้ขนาด ห้า เซนแบบนี้นะคะ หรือจะใช้ลายแบบที่ทุกคนมีก็ได้เลยค่ะ เอาเรียงใส่ลังถึงไว้ และจะยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดให้พิมพ์ร้อนประมาณ สิบ นาที และจะมาเตรียมในส่วนของน้ำใบเตย น้ำตาลทราย เกลือป่น แป้งมันสำปะหลัง และแป้งข้าวเจ้าค่ะ โดยจะเอาเกลือป่นใส่ชามผสมไว้ ตามด้วยน้ำตาลทราย แป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวเจ้า และน้ำใบเตยใส่ลงไปนิดหน่อยก่อนค่ะ คนๆให้แป้งละลายเข้ากันเลย คนๆมาสักพักไม่มีเม็ดแป้งแล้ว จะใส่น้ำใบเตยที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ และคนๆให้เข้ากันอีกหน่อยก็ใช้ได้เลยนะคะ พิมพ์ที่นึ่งไว้ร้อนแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ให้คนๆน้ำแป้งทุกครั้งที่ใช้ด้วยนะคะ และหยอดใส่พิมพ์ได้เลย ได้แล้วจะปิดฝานึ่งไฟแรงที่ สิบห้า นาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้ เอาลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ เราจะมาเตรียมต่อในส่วนของน้ำกะทิ น้ำสะอาด เกลือป่น น้ำตาลทราย และแป้งข้าวเจ้าค่ะ โดยจะเอาเกลือป่นใส่ชามผสมไว้ ตามด้วยน้ำตาลทราย แป้งข้าวเจ้า และน้ำสะอาดค่ะ คนผสมให้เข้ากันให้แป้งละลายเลย พอแป้งละลายดีแล้วใส่น้ำกะทิลงไปให้หมดเลยค่ะ คนๆอีกหน่อยก็ใช้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นถ้วยตะไลพลาสติกแบบนี้ เอาวางเรียงใส่ลังถึงไว้ ขนมเย็นสนิทแล้วแกะออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ และเอาวางเรียงใส่ถ้วยตะไลไว้ ได้แล้วยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด เอาในส่วนของน้ำกะทิมาคนๆ และหยอดใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ได้แล้วจะปิดฝานึ่งไฟแรงที่ สิบ นาทีนะคะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ ทั้งหมดของกวางจะได้ ยี่สิบ ถ้วย พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ จะได้ขนมแบบหอมหวานมันเค็มอร่อยอร่อยเลย น่ากิน ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้ว กวางขออีโมจิรูปหัวใจสีเขียวคนละหนึ่งดวงนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย